บรรยายนะ
อันนี้ คือยังไงอ่ะ ไม้พิเศษสำหรับสอยมะม่วง วิธีการสอยมะม่วงชนิดใหม่เด้อถ้าใครไม่มีก็ทำแบบนี้ได้ เอาเสียมมาอย่างนี้ เอาไป ในนี้ไม้แหย่ไข่มดแดง ไป
เอาก็ถูกว่ะ
เอามงมาให้หมดเลย เอามายังหน่อยหน่อยเอามาเนี่ยโอ๊ย จะได้กินไหม โอ๊ย
พูดเดี๋ยวก็ใส่ตะซ้อมหน่วย
เก่ง โอเค ตายตายตาย ต้องค้นกักโต๊ะเด้อ ค้นกักโต๊ะแล้วก็เอา นี่ใส่ นี่ผลของการใช้เสียม ได้เยอะอยู่นะแน่ ไม่อีกแล้ว นะ
มะม่วงสามฤดูนะคะ
ไปบ่ใหม่บ่นะ
เนี่ย เป็นตลอดปี
ที่หลังมึงกายนี่มันได้บนนะ ก็ต้องโยนลงมา เป็นมะม่วงที่อร่อยค่ะไม่มันหวาน
อายุ
อืม กินได้ทั้งหมู่บ้านเพราะ มันขึ้นไม่ได้ เก็บเยอะเดี๋ยว เพราะมันสูงมีใครกิน มีใครกินได้ มันก็เลยกินได้ทั่วถึง พอพอ
เอ๊ะเธอละหน่วยมันจะปวดแขนปวด
มันหลายคนอยู่นี่มันยากอยู่
มาต่อยสนะ หน่วยล่ะ ไม่ยายหมา ไม่ใส่หลับเด็กหน่อย แล้วหลานท่าอยู่ล่ะ
เน้นลูกสุก
แล้วมันยังมันยังมันยังห้อง เธอละสองเลย
ไม่ธรรมดา
เอาอีก
ธรรมดา มีหนึ่งในประเทศไทยที่ใช้เสียมสอยมะม่วง
เดี๋ยวกระดาบยางยาว เอาเป็นยังไง
เอ้า
เอาไปกินโลด
ไหนๆกับซอยแล้วมึงก็เอาลงไว้อ้าวพ่อกินได้ใส่ตู้เย็น
เอาไปโลด เอาไปโลด มันหล่นเอาไปให้ตะลิง
ลนกินบ่ได้แล้วท้อง
เดี๋ยวมันก็เป็นอีกนะ เดี๋ยวมันจะเป็นอีกอยู่นะ ยอดมันออกนะ
โอ้โหเปล่าหัวเกือบแตก หัวเกือบ
ไม่จะใส่
หัวเกือบแตก
หนัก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 
มันไม่แก
นี่มันหนักเสียงหรือหนักตะกร้อหรือหนักไม้วะเนี่ยเอ้า
นักเสียม
มันหน่วยสุกลงเสียดาย
มาดูนะ เงื่อนไข
เดี๋ยวพักยก
ไปไหมอา
บ่
Why? อร่อย
มันมืดแนมบ่เห็น
อร่อย อร่อย
อ้าวสอยหนึ่งแล้วร่วงสอง ห่างเยอะ
เก็บไปต้น
หมดแรง เต้นเก็บ
เดี๋ยวเรามาเก็บแม่ ใจเงินเหรอครับพี่บอกพี่ตู่ ใจเงินเหรอครับพี่ตู่
ไม่ใช่หาบ่ะ
มีใจพัดใจ
เออเพราะว่าจะมาเอานะจุด
เจน้อยมาแต่ไส
แต่ภาษาที่ตกลง
นี่ โอ้บ่แม่นมือบังกล้องแล้วบ่ถ่ายยามใดมือบังแต่กล้อง
เน้นลูกสุก
จี้มาถ่ายจ้ะอาสิไปสอยอะ โอ้ยวันนี้ได้ออกกล้องไหม